เรากลับมาดูเรื่องประเด็นนะครับที่ศาลภาษีอากรกลางนะครับซึ่งตรงนี้เป็นศาลฎีกาแล้วนะครับมีคำสั่งนะครับให้คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีการจ่ายภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ป 17,600 ล้านนะครับเรื่องนี้เองเราลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างไรแล้วในมิติกฎหมายเองนะครับนักวิชาการด้านกฎหมายมองประเด็นนี้อย่างไรแล้วคุณจะเรียนรู้สถานการณ์แบบนี้ข้อกฎหมายที่จะเป็นประโยชน์กับเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับพูดคุยประเด็นนี้กันกับอาจารย์กฎหมายภาษีอากรและก็ CEO ของ iTax นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์อาจารย์มิกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรวิทย์ครับสวัสดีครับคุณเฟิร์นครับ
ค่ะต้องยอมรับว่าเรื่องนี้ย้อนไปไกลพอสมควรหลายคนอาจจะจำไม่ค่อยได้นะคะอยากให้ช่วยบอกจุดตั้งต้นก่อนได้ไหมคะแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปก่อนจะมาถึงผลของศาลฎีกาที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยค่ะ
ครับยินดีครับแต่มันจะกลายเป็นรายการประวัติศาสตร์8นาทีเลยนะครับ
<laughs> แต่ขอสั้นๆได้ไหมคะช่วงต้น
ได้
<laughs> ค่ะ
ได้ครับผมถ้างั้นผมเล่าเรื่องราวแล้วกันนะเรื่องนี้เกิดมาประมาณสักเกือบ20 ปีที่แล้วครับคือตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยครับกำลังจะเตรียมตัวเข้าสนามการเมืองนะเลือกตั้งของปีตอนปี44ทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยครับคุณทักษิณเนี่ยเราน่าจะทราบแล้วว่าท่านเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากหนึ่งในธุรกิจที่เขาถือเอาไว้อยู่ก็คือหุ้นชินคอร์ปเนาะซึ่งทุกวันนี้มันก็กลายสภาพกลายไปเป็นอินทัชไปเรียบร้อยละ
ค่ะ
ทีนี้ชินคอร์ปวันนั้นเนี่ยครับ ย้อนกลับไปเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างถ้าว่ากันตามตรงพอเราน่าจะรู้กติกาแล้วว่าการที่เราจะเป็นนักการเมืองเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือห้ามมีผลประโยชน์ขัดกันกับเรื่องของผลประโยชน์ชาติเนาะซึ่งการที่เราถือหุ้นธุรกิจที่เป็นธุรกิจ infrastructure ของประเทศเนี่ยมันก็จะเริ่มมีประเด็นนี้ขึ้นมาดังนั้นสิ่งที่คุณทักษิณต้องทำก็คือก็ต้องเคลียร์ตัวเองก่อนหนึ่งในการเคลียร์ตัวเองก็คือก็ต้องเอาพวกไอ้หุ้นเกี่ยวกับธุรกิจพวกนี้ออกไปเนาะทีนี้มันก็สามารถทำได้หลายวิธีแต่ว่าหนึ่งในตัวที่มีประเด็นจริงๆก็คือตอนนั้นนะครับเมื่อตอนปี 42เนี่ยก่อนเลือกตั้งประมาณ2ปีเนาะคุณทักษิณเนี่ยไปตั้งบริษัทบริษัทหนึ่งนะชื่อว่า Ample Rich บริษัท Ample Rich เนี่ยครับเป็นบริษัทต่างชาติเขาเรียก offshore เนาะไปตั้งอยู่ที่เกาะ British Virgin นะครับซึ่งเกาะ British Virgin เนี่ยข้อดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นบริษัทที่ไปตั้งแล้วเนี่ยมันจะมีการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผู้ได้รับผลประโยชน์เจ้าของผลประโยชน์นะแล้วก็ปลอดภาษีด้วยนะครับทีนี้ บริษัทนั้นนะคุณทักษิณเป็นเจ้าของคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็ตอนที่ตั้งไปแล้วเนี่ยตัวเองมีหุ้นอยู่จำนวนหนึ่งครับก็ขายหุ้นจำนวนหนึ่งที่ตัวเองมีอยู่แต่เยอะพอสมควรนะครับขายไปให้บริษัทนี้ด้วยดังนั้นก็คือกลายเป็นว่าตัวเองเคลียร์หุ้นออกไปไปอยู่ที่บริษัทต่างประเทศแต่ตัวเองก็ยังเป็นเจ้าของบริษัทนี้อ้อมๆอยู่แต่เพียงแต่ว่าข้อมูลนี้มันไม่มีการเปิดเผยออกขึ้นมาเพราะว่ามันอยู่ที่ British Virgin นะครับทีนี้เวลาผ่านไปเนี่ยประมาณสักช่วงปี 43 ครับคุณทักษิณเนี่ยก็โอนหุ้นของบริษัทเนี่ยครับBritish ที่ Ample Rich ที่ British Virgin เนี่ยให้คุณโอ๊กนะลูกชายเนี่ยซึ่งเป็นบุตรที่บรรลุนิติภาวะแล้วถือหุ้นบริษัทนี้ไปนะครับอ่ะเวลาก็ผ่านไปหลังจากนั้นตอนประมาณสักช่วงปี 48อันนี้ผ่านการเลือกตั้งมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับก็มีการปรับโครงสร้างนิดหนึ่งช่วงกลางปี 48 เนี่ยตัว Ample Rich เนี่ยจากเดิมที่มีคุณโอ๊คเนี่ยถือหุ้นอยู่คนเดียว ก็มีการปรับให้มีคุณเอมถือหุ้นด้วยนะครับเป็นลูกสาวคนโตมาถือหุ้นด้วย ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าบริษัทเนี้ยก็มีลูกชายของคุณทักษิณกับลูกสาวคุณทักษิณเนี่ยถือหุ้นในสัดส่วน 80-20% แต่ว่าคุณทักษิณไม่มีหุ้นแล้วนะครับเพราะว่าโอนให้ลูกชายไปเรียบร้อยละทีนี้มาดีเดย์ก็คือตอนปี 49 ครับ ตอนนั้นคุณทักษิณยังเป็นรัฐบาลอยู่นะครับ ประมาณวันที่ 20 มกราคมปี 49 เนี่ยครับมันมีการประกาศกฎหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา ชื่อว่าพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคมฉบับที่ 2 ซึ่งตอนนั้นน่ะมันมีประเด็นตรงที่ว่าก่อนหน้านี้ครับถ้าเป็นธุรกิจโทรคมนาคมนะครับมันล็อกไว้อยู่ว่าต่างชาติเนี่ยถือหุ้นได้ไม่เกิน 25% ก็ขยายไปเป็น 49% แล้วกฎหมายเนี่ยก็มีผลใช้บังคับวันที่ 21 มกราคม คือประกาศ 20 มกราคม 21 มกราคมก็มีผลใช้ได้เนาะทีนี้ความพีคของมันก็อยู่ตรงนี้ครับว่าแล้วก็วันที่ 23 มกราคมครับก็คือเป็นวันที่ครอบครัวของคุณทักษิณแล้วก็คุณหญิงพจมานเนี่ยครับขายหุ้นชินคอร์ปออกไปหมดเลย
อืม
ประมาณ 49% ได้ก็คือขายก็เรียกว่าขายเกลี้ยงวันนั้นนะครับก็ขายให้กับกลุ่มบริษัทของเครือเทมาเซกเนาะของจากบริษัทจากสิงคโปร์ก็คือเป็นต่างชาตินะครับมูลค่าตอนนั้นประมาณสัก
อ่า
73,000 ล้านได้ ราคาที่ขายวันนั้นคือ 49.25 บาท อันนี้มันคือเป็นดีลที่น่าจะเป็นดีลแรกที่ได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้เลย อันนั้นก็เลยมีเรื่องฮือฮาในเรื่องการเมืองเยอะมาก อันนั้นเป็นที่มาเบื้องต้นก่อนเนาะแต่ทีนี้เรามาเข้าในประเด็นแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราเข้าใจปูพื้นตรงนี้เรียบร้อยละ
ค่ะ
จุดที่มีปัญหาเนี่ยครับมันอยู่ตรงนี้ครับโดยปกติเนี่ยกฎหมายเนี่ยเรายกเว้นภาษีให้ถ้าหากว่าบุคคลธรรมดาขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์แล้วได้กำไร
อืม
แปลว่าเงื่อนไขมี2อย่างคือบุคคลธรรมดาขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์แล้วได้กำไร อันนี้กฎหมายบอกว่ายกเว้นภาษีให้ทั้งจำนวนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านตลาดทุนตรงนี้เนาะนะครับแต่มันมีหุ้นที่มีปัญหาอยู่ชุดหนึ่งนะก็คือยังจำบริษัท Ample Rich ได้ใช่ไหมครับที่ตอนนี้คุณเอมกับคุณโอ๊คเนี่ยเป็นเจ้าของละปรากฏว่ามันมีหุ้นจำนวนหนึ่งครับที่คุณเอ็มคุณโอ๊คขายไปเนี่ยซึ่งมันมาจาก
อืม
Ample Rich เนี่ยครับที่ Ample Rich เนี่ยขายหุ้นจำนวนประมาณ300เกือบ330 ล้านหุ้นเนาะขายจาก Ample Rich เนี่ยเอามาให้คุณเอ็มคุณโอ๊คก่อนในราคา1บาทแล้วคุณเอ็มคุณโอ๊คในวันเดียวกันนะก็ขายต่อในตลาดหลักทรัพย์ในราคา 49.25 บาท
อันนี้คือหุ้น ชินคอร์ปวันนั้น
ครับ หุ้นชินคอร์ปวันนั้นที่ Ample Rich ถืออยู่เนี่ยว่าใช่
ถืออยู่
Ample Rich ที่ British Virgin
ใช่
Virgin ใช่ครับ
Islands โอเค
แปลว่าเขาถือหุ้นชินคอร์ปอยู่ส่วนหนึ่งถูกไหมคะ
ใช่
ผ่านตลาดหุ้นไทยนะคะเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็ไปขายให้คุณเอมคุณโอ๊ค1
ใช่ครับ ใช่
บาทแต่คุณเอมคุณโอ๊คเอาหุ้นตัวนั้นกลับมาขายในตลาด49
ใช่
บาท
ถูกต้องใช่ครับและเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในวันเดียวกันด้วยคือ 23 มกราคม
ค่ะอือฮึ
ครับทีนี้มันก็เลยมีคำถามที่น่าสนใจว่าเอ๊ะแล้วไอ้หุ้นเนี่ยมันราคา 49 บาทเนี่ย Ample Rich ทำไมถึงยอมขายให้กับ
หนึ่ง
นักลงทุนตัวเองเนาะในราคา 1 บาทเพราะ Ample Rich จริงๆมันเกิดขึ้นมาครับมันเป็น
อือฮึ
investment company คือมันเกิดขึ้นมาเพื่อลงทุนเนาะแต่ทำไมคุณถึงยอมขายหุ้นที่คุณตั้งใจจะซื้อมาเพื่อลงทุนเนี่ยในราคา 1 บาท ซึ่งวันนั้นนะครับราคา 1 บาทคือราคาทุนที่เขาถือไว้อยู่แล้วนะครับทีนี้พอมันมีประเด็นนี้ปั๊บเนี่ยครับ
อืม
มันก็เลยมีคำถามว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรา ยังสามารถใช้สิทธิ์ไอตัวในการยกเว้นภาษีจากการขายในตลาดหุ้นได้หรือเปล่าคำตอบคือก็ยังใช้ได้อยู่
อืม
มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับแต่ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าการที่คุณเอ็มคุณโอ๊คเนี่ยได้หุ้นในราคา 1 บาททั้งที่ราคาตลาดคือ 49 บาท 25 สตางค์เนี่ยมันแปลกมาก มันก็เลยมีการประเมินภาษีขึ้นมาครับว่าการที่คุณเนี่ยได้หุ้นราคา 49 บาท ด้วยต้นทุนบาทเดียว
อืมอืม
มันน่าจะมีประโยชน์ที่คิดคำนวณได้เป็นเงินไอ้ตัวนี้ครับมันเป็นสิ่งที่โดนประเมินภาษีขึ้นมา
อ่าอ่า
ซึ่งตัว1บาทที่เขาขายนอกตลาดสิคะเพราะในตลาดราคามันไม่ได้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
ถูกต้องใช่ครับเพราะว่าการที่
ไม่ได้ขายในเซ็ตไม่ได้ขายในตลาดไทย
อืม
ใช่เพราะว่าคุณเอ็มคุณโอ๊คเนี่ยตอนซื้อหุ้นจาก Ample Rich มาเนี่ยครับซื้อนอกตลาด
อา โอเค
ซื้อนอกตลาด ใช่อันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงมีประเด็นเรื่องการประเมินภาษีตรงนี้ขึ้นมาทีนี้ผมขอไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะครับที่การที่มันขายได้ราคาสุดพิเศษขนาดนี้เนี่ยครับสรรพากรก็เลยส่งหมายเรียกทั้งคู่ครับให้มาเคลียร์หน่อยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการประเมินภาษีลงมาในที่สุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองท่านเนี่ยครับก็มีการยื่นคดีสู้กันในศาลเนาะก็ไล่มาตั้งแต่ชั้นเขาเรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์
อืมอืม
คือบ้านเราจะมีพิเศษนิดนึงว่ามีคดีกันเนี่ยไปศาลทันทีไม่ได้นะครับจะต้องมาเคลียร์ที่คณะกรรมการชุดนี้ก่อนทีนี้พอเคลียร์กันเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยครับด่านแรกก็ปรากฏว่าคดีนี้ก็ ทางคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ก็ยังยืนยันครับว่าต้องโดนประเมินภาษีส่วนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็เลยก็ได้สิทธิ์ก็ไปสู้กันที่ศาลภาษีละตอนนั้นก็กำลังสู้กันอยู่นะครับประมาณสักช่วงปี 53 ครับคุณทักษิณเนี่ยมีอีกคดีหนึ่งที่โดนอยู่ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็มันก็เลยมีประเด็นว่าตอนนั้นนะครับมีการชี้กันขึ้นมาบอกว่าเอ้ยไอ้หุ้นชินคอร์ปที่เราทะเลาะกันเนี่ยว่า Ample Rich ก็ถืออยู่แล้วก็จนส่งมาถึงมือคุณเอ็มคุณโอ๊คแล้วก็มาจบตรงที่ขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ตรงนี้เนี่ยทั้งหมดน่ะจริงๆเป็นของคุณทักษิณนะ
อืม
แล้วก็ทุกคนเนี่ยที่พูดกันมาทั้งหมดเนี่ยเป็นนอมินีคุณทักษิณหมดเลยอันนี้คือในศาลฎีกาเนี่ยชี้อย่างนั้นขึ้นมา
อืม
พอชี้อย่างนั้นเรียบร้อยปั๊บเนี่ยครับว่าคุณเอ็มคุณโอ๊คเป็นแค่นอมินีบริษัท Ample Rich เป็นแค่นอมินีคุณเอ็มคุณโอ๊คก็เลยเอาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเนี้ยครับในศาลฎีกาเนี่ยเอามายืนยันกับศาลภาษีอากรบอกว่าเอ้ยสรุปว่าหุ้นทั้งหมดไม่ใช่ของผมกับน้องนะเป็นของคุณพ่อต่างหาก
อ้อ
ซึ่งศาล ภาษีก็เห็นด้วยว่าก็จริงฮะบริษัทเป็นนอมินีแล้วก็ลูกชายลูกสาวเป็นนอมินีมันก็เลยจบตรงที่ว่างั้นถ้าเกิดว่าทั้งสองคนนี้เป็นนอมินีแปลว่าเงินเนี้ยไอ้ส่วนที่เรากำลังประเมินว่าเป็นเงินได้ของใครอ่ะก็ต้องเป็นเงินได้ของคุณทักษิณสิไม่ใช่ของคุณเอ็มคุณโอ๊คซะหน่อยมันก็เลยจบตรงที่ว่าศาลเนี่ยครับศาลภาษีเนาะก็เลยมีคำพิพากษา ว่างั้นจบคดีนี้เลยแล้วก็บอกว่าทั้งคุณเอ็มคุณโอ๊คเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบค่าภาษีส่วนนี้ละเพราะว่าตอนนี้เราชัดเจนแล้วว่ามันเป็นของคุณทักษิณนะครับ
โอเค โอเค ก็จะถามว่าพอคุณทักษิณเข้ามาปั๊บ กรณีนี้เองผ่านไป2ศาลโดยคุณทักษิณเป็นโจทก์ นะครับสรรพากรเป็นจำเลยกรณีมันมีที่มาตรงนี้เพราะเท่าที่ทราบนี้มา8ปีแล้วคือตั้งแต่ปี60มาถึงตอนนี้นะครับข้อสังเกตจากศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เป็นไงก่อนที่จะมาเป็นศาลฎีกาที่อ่านคำพิพากษาไปวันจันทร์ครับ
ครับ ใช่ ครับทีนี้ผมแถมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าพอมันจบตรงนั้นตอนปี53แล้วใช่ไหมครับมันก็นิ่งหายกันไปเลย
อืม
อืม
จนกระทั่ง
อ่าอ่าอ่า
มันนานจังค่ะ
ตอนปี60ครับตอนปี60เนี่ยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะก็บอกสรรพากรบอกเฮ้ยข้อเท็จจริงมันเคลียร์ตั้งนานแล้วนี่นะว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นเจ้าของหุ้นใช่ไหมแล้วเรารู้มาตั้งแต่ปี53แล้วด้วยงั้นก็รีบไปประเมินคุณทักษิณสิว่าไอ้เนี่ยให้มาชำระภาษีไอ้ที่มันค้างตรงนี้เอาไว้อยู่นะครับย้อนหลังตั้งแต่ของปี49เพราะว่าพอขายหุ้นตอนปี49เราบอกไม่ใช่รายได้ของคุณเอ็มคุณโอ๊คนั่นก็ต้องเป็นของคุณทักษิณตอนปี49ตอนนั้นก็เลยต้องย้อนกลับไปตรงนั้นทีนี้โดยปกติครับคดีภาษีอากรนะครับอายุความมันประมาณ5ปีเนาะมันก็เลยมีเรื่องให้มันต่อสู้กันว่าในเมื่อเป็นเงินได้ของปี49ซึ่งต้องยื่นภาษีปี50
อ่า อ่า อืม ศูนย์
อายุความเนี่ยมันน่าจะหมดแถวๆช่วงปี55 แล้วสรรพากรน่ะรู้ตั้งแต่ตอนปี53แล้วด้วยว่าคุณทักษิณเป็นเจ้าของเงินก้อนนี้
อ่า
ทีนี้เนี่ยมันก็เลยมีข้อต่อสู้กันในศาลชั้นต้นครับว่าการที่ส่ง ไอ้ตัวการประเมินภาษีไปหาคุณทักษิณเลยเนี่ยมันผิดขั้นตอนอันนี้คือเรื่องที่ขึ้นศาลกันเลยนะครับที่คุณทักษิณเป็นโจทก์ฟ้องคดีเพราะว่าพอสรรพากรเนี่ยไปแจ้งมาเลยเขาบอกว่าเฮ้ยคุณมาประเมินผมได้ยังไงคุณไม่เคยส่งหมายเรียกผมเลยนะ
อืม
คุณไม่เคยเรียกผมไปชี้แจงเลยนะเพราะตอนที่ประเมินตอนนั้นเป็นชื่อลูกชายลูกสาวผมแต่ไม่เคยเรียกผมไปชี้แจงเลยนะเขาก็เลยบอกว่ากระบวนการเนี่ยผิดขั้นตอนซึ่งเรื่องนี้สู้กันมาสองศาลศาลชั้นต้นคือศาลภาษีกับศาลอุทธรณ์เนาะคุณทักษิณเลยชนะคดีทั้งคู่เพราะเขามองว่ากระบวนการเนี่ยมันผิด
อืม อื ม อา ผิดขั้นตอนจริง
อ๋อ
ใช่ผิดขั้นตอนจริงอันนี้ confirm เลยผิดขั้นตอนจริงของสองศาลนี้แต่พอมาศาลฎีกาเนี่ยครับศาลฎีกาพลิกทุกอย่างเลยศาลฎีกาเขาอธิบายเลยครับว่าไอการที่มันมีนอมินีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครับมันคือเป็นการเป็นหุ่นเชิดของคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณเป็นตัวการลูกชายลูกสาวเป็นตัวแทนแล้วเชิดอยู่ข้างหลังแสดงว่าหมายที่ส่งหาลูกชายลูกสาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันผูกพันคุณทักษิณแต่แรกไปเรียบร้อยแล้วในฐานะตัวการตัวแทน
อืม อ๋อโอเค ทีนี้แล้วการที่ผิดขั้นตอนหมดอายุความไม่ได้มีผลถูกไหมคะยังไงมันก็สามารถรื้อฟื้นมาได้แล้วก็กลายมาเป็นผลของการพิพากษาที่ผ่านมาได้
จะบอกว่าอันนี้ครับเป็นจุดที่น่าสนใจเพราะว่าศาลฎีกาเนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้หมดอายุความและมันไม่ได้ผิดขั้นตอน
อืม
อ๋อ
ซึ่งจะผิดกับสองศาลแรกที่บอกเพราะเขาบอกว่า
อ่าอ่า
หมายที่ส่งหาคุณเอ็มคุณโอ๊คนั่นแหละคือหมายที่เรียกคุณทักษิณด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าคุณเอ็มคุณโอ๊คเป็นตัวแทนของคุณทักษิณ
โอเคโหนี่เป็นข้อสังเกตเอาละครับทีนี้พอมีคำพิพากษาซึ่งตอนนี้เป็นฎีกาละไม่มีต่อไปละน่าจะสิ้นสุดเป็นเด็ดขาดถูกไหมครับอาจารย์ถอยมานิดนะครับทีนี้กระบวนการเดินหน้าที่เมื่อสักครู่เนี่ยรองนายกรัฐมนตรีคลังมาบอกว่าเมื่อหมายศาลออกมาแล้วก็จะเมื่อคำสั่งศาลออกมาแล้วจะต้องดำเนินหน้าไปตามกฎหมายขั้นตอนโดยปกติอันนี้ไม่ใช่แค่เงินต้นนะมีเบี้ยปรับมีเงินเพิ่มเดินหน้าต่อไปยังไงครับในแง่ของกระบวนการตามกฎหมายครับ
ครับ ไม่มีแล้ว ครับผม ครับ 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 ครับในแง่กระบวนการนะครับก็เดี๋ยวจากนี้ไปผมคิดว่าจะนำไปสู่การเรียกให้คุณทักษิณเนี่ยมาชำระค่าภาษีที่ค้างอยู่ซึ่งถ้าหากว่าคุณทักษิณเนี่ยยังไม่สามารถชำระได้เนี่ยครับหรือไม่ชำระเนี่ยก็จะนำไปสู่กระบวนการขั้นตอนของการยึดอายัดทรัพย์สินเพื่อนำมาชำระภาษีที่ค้างอยู่นะครับถ้าทรัพย์สินอยู่ในไทยก็ไปตามอายัดบัญชีธนาคารทรัพย์สินที่ดินอะไรก็ว่าไปถ้าอยู่ต่างประเทศก็ทางการไทยอาจจะมีการขอความร่วมมือไปยึดอายัดทรัพย์ที่ต่างประเทศได้ด้วยครับ
ค่ะแล้วจะตกไปถึงลูกหลานไหมคะเพราะว่าตอนนี้คุณทักษิณก็อยู่ในเรือนจำด้วยถูกไหมคะแล้วก็จริงๆเรื่องของสินทรัพย์เองหรือว่ากระบวนการในการที่อาจจะต้องมาชำระหนึ่งนะคะกับการยึดทรัพย์หนึ่งเนี่ยไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไปต่อยังไงอะคะ
อ๋อครับก็เอาเข้าจริงผมคิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไรเพราะว่ามันก็มีการแต่งตั้งทนายความเนี่ยดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วผมคิดว่าตัวนี้ไปจบได้แล้วก็คงไม่ได้ไปถึงลูกหลานเพราะว่าเข้าใจว่าทาง Forbes เนี่ยเขามีการพูดถึงทรัพย์สินของคุณทักษิณเนี่ยครับจริงๆน่าจะมีเพียงพอกับการชำระหนี้ตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งคือในคดีภาษีอากรเนี่ยครับถ้ามีเบี้ยปรับจริงๆเนี่ยก็ขอลดได้เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีกระบวนการในการทำเรื่องขอลดกับทางสรรพากรหรือเปล่าแล้วก็รวมถึงค่าภาษีแล้วก็รวมถึงเบี้ยปรับเงินเพิ่มที่มันมีพวกนี้เนี่ยมันขอผ่อนได้นะครับอันนี้ตามกฎหมายเลยก็สามารถไปพูดคุยกันได้ว่าอยากจะผ่อนกี่งวดนะครับซึ่งก็จะมีลำดับชั้นในการพิจารณาภายในกรมสรรพากรอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ อาจารย์มิกท้ายที่สุดนี้ครับเราในฐานะประชาชนคนธรรมดานะครับเราควรที่จะดึงเอาบทเรียนจากกรณีนี้ซึ่งไล่เรียงกันมาแล้วชัดเจนมากๆนี้นะครับเราควรจะได้เรียนรู้อะไรในเชิงกฎหมายเราควรจะทำความเข้าใจเราควรจะเรียนรู้อะไรให้เป็นประโยชน์กับการเดินหน้าชีวิตเราบ้างครับ
อ๋อครับผมก็ผมว่าจุดยืนอันนึงค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ศาลเพิ่งพูดเป็นครั้งแรกผมเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคำว่าคุณธรรมทางภาษีเนี่ยผมไม่เคยได้ยินจากคำพิพากษามาก่อนเหมือนกันนะแต่คิดว่ามันคือเป็นสิ่งหนึ่งที่ศาลฎีกาอยากจะถ่ายทอดแล้วก็สอนผ่านคำพิพากษาเลยครับว่าจากคุณเนี่ยสามารถวางแผนภาษีได้นะคุณสามารถเสียภาษีถูกกว่าที่มันควรจะเป็นก็ได้นะแต่ต้องไม่ใช่วิธีการที่มันไม่มีความชอบธรรมอันนี้คือสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าหากว่าศาลมองว่าไม่มีความชอบธรรมไม่มีเหตุผลอะไรเลยนอกจากอยากจะหลีกเลี่ยงภาษีอย่างเดียวเนี่ยครับศาลนะเขาจะไม่สนใจไอ้สิ่งที่คุณบอกศาลหรืออ้างศาลหรอกเขาเรียกว่า substance over form คือเราดูสาระสำคัญมากกว่าตัวหน้ากระดาษมากกว่ากระดาษไม่สำคัญเท่าสาระข้างในถ้าจากนี้พิสูจน์กันไปว่าอะไรมันปลอมๆเนี่ยศาลเนี่ยน่าจะเอาจริงแบบแล้วก็จัดเต็มทั้งหมดมากๆผมว่าก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจว่าจากนี้ไปเนี่ยศาลภาษีอากรเนี่ยครับอาจจะมีวิธีการในการพิจารณาคดีภาษีที่เปลี่ยนแปลงไปว่าอีกหน่อยเอา สัญญาเอกสารอะไรมาอ้างกันเนี่ยถ้าเขาเห็นว่าไส้ในไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยศาลก็พร้อมจะเชื่อได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะถามเพิ่มนิดนึงในขณะที่เราเองเห็นละว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือศาลพยายามสื่อนะคะว่าโอเคคุณธรรมทางภาษีแต่ว่าอดสงสัยไม่ได้มันเชื่อว่าสังคมก็จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันมีนัยยะทางการเมืองแฝงหรือเปล่าในฐานะนักวิชาการเรามองว่าจริงๆแล้วประเด็นในเชิงข้อบทกฎหมายมันซาวหรือว่ามันเป็นปกติหรือไม่หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันจะมีผลที่เกี่ยวข้องกับการเมืองมากน้อยแค่ไหนอะค่ะ
ครับในประเด็นการเมืองผมว่าคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผลกระทบกับหลายส่วนพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเรามองในมุมวิชาการจริงๆเนี่ยผมคิดว่าศาลน่าจะมีความเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องของการเลี่ยงภาษีมากขึ้นพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราดูกันตามตรงเนี่ยเหตุผลของการตั้งบริษัท Ample Rich ขึ้นมาแล้วก็จนกระทั่งจบตรงที่หุ้นเนี่ยมันขายออกไปผ่านตลาดหลักทรัพย์เนี่ยกระบวนการทุกขั้นตอนเนี่ยครับมันมีเจตนาเกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะประหยัดภาษีแบบสุดขั้วเขาเรียกว่า aggressive tax planning เนาะคือไปกันสุดขั้วจริงๆ ในมิติตรงนั้นเนี่ยครับแสดงว่าศาลกำลังจะบอกว่าจากนี้ไปอ่ะศาลจะไม่ทนกับเรื่องนี้ต่อไปละซึ่งอาจจะเป็นมาตรฐานที่ก็จะมีคนที่มีรายได้มากๆมีความมั่งคั่งเยอะๆเนี่ยครับเราใช้เทคนิคนี้เนี่ยอีกหน่อยเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันว่าอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นในมุมของกฎหมายนะครับก็มาตรฐานนี้ไม่ใช่มาตรฐานที่ใหม่ด้วยเพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยประเทศที่ใช้หลักการประมาณแบบที่ศาลฎีกาไทยเพิ่งวางหลักไปเนี่ยครับก็มีอย่างแคนาดาอย่างออสเตรเลียจีนเยอรมันอินเดียใช้หลักนี้เหมือนกันว่าถ้าวางแผนภาษีทำได้นะตราบเท่าที่มีเหตุผลที่รับฟังได้มาสนับสนุน
ค่ะอีกอย่างหนึ่งขอถามเพิ่มต่อได้ไหมคะคือกำลังสงสัยเรื่องกระบวนการสมมติโอเคเราเห็นแล้วคุณทักษิณกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ระหว่างทางค่ะมันจะมีทั้งทนายความบริษัทต่างๆที่ให้ความช่วยเหลือสถาบันการเงินเนี่ยนะคะกระบวนการแล้วคนที่เกี่ยวข้องตรงนี้เขามีส่วนร่วมรับผิดชอบด้วยหรือไม่หรือมันเป็นแค่ตัวคุณทักษิณกับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวผลเลยคะ
ครับถ้าเรียนตามตรงณขณะนี้เนี่ยครับมันคงจบที่ตัวความก็คือตัวเจ้าของเงินก็คือผู้เสียภาษีเป็นหลักเนาะส่วนบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ไปถึงจุดนั้นขนาดนั้นแล้วก็ที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเห็นอะไรขนาดนั้นด้วยเหมือนกันครับ
ค่ะโอเคเข้าใจได้
ชัดเจนมากเลยคมชัดทุกอย่างวันนี้ขอบคุณอาจารย์มิกมากนะครับอาจารย์
ขอบคุณประวัติศาสตร์10นาที
ยินดีครับ
โอ้โ
นะคะสวัสดี
ผม
หสนุกมากสวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์นะคะอาจารย์มิกนะคะ CEO ของ iTax จริงๆเดี๋ยวเขาจะเขียนหนังสือแบบเรื่องภาษีหนักๆแน่นๆเล่มหนึ่งด้วยแอบทราบมา
นี่พรีวิวเลยนะ
ใช
สุดย่อดมากเพราะคมชัดทุกคำ
ถูกต้องค่ะแล้วก็จริงๆใครที่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนมันเชื่อว่าพอถูกไล่ลำดับเรื่องที่อาจารย์มิกเขาตั้งใจเล่าให้เราฟังเนี่ยนะคะก็จะเห็นภาพชัดเลยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่ว่าท้ายที่สุด ยกระดับมาตรฐานเลยสำหรับตัวศาลภาษีนะคะที่คุณธรรมเนี่ยต้องมาก่อนนะคะเรื่องของสิ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะหลงลืมไปนะคะคุณธรรมทางภาษีเป็นคำที่อาจารย์บอกไม่เคยได้ยินเหมือนกันวางแผนได้ต้องมีความชอบธรรมด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการปักหมุดว่าหลังจากนี้ไปคุณบริหารจัดการวางแผนภาษีได้แต่ต้องมีความชอบธรรมอยู่ด้วยไม่เช่นนั้นก็จะโดนแบบที่เราเห็นที่ศาลฎีกาค่ะ
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ